หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ความยิ่งใหญ่ตระการตาสมฐานะอภิมหาอำนาจทางทหารตามสไตล์สหรัฐอเมริกาปรากฏขึ้นอีกครั้งณสมรภูมิทุ่งไหหินดินแดนประเทศลาวเมื่อกองกำลังของตนเองต้องออกปฏิบัติการค่อนข้างมากนับตั้งแต่ปืนใหญ่นาวิกโยธินสองฐานยิงจำนวนคนกว่าร้อยในนามดากอนหนึ่งสองชุดลาดตระเวนกวนป่าสิบหกคนในนามแซลมอนและในทหารยุทธการบุคคลระดับมันสมองของกองทัพอีกสองคนในนามแซมสันและซารูนหรืออาจจะหมายรวมไปถึงกองกำลังต่างชาติพันธมิตรร่วมสงครามด้วยจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจัดให้มีการสนับสนุนการรบจากหน่วยกำลังอย่างอื่นเข้าสมทบโดยเฉพาะการปฏิบัติการทางอากาศเครื่องบินตรวจการพอตเตอร์เพิ่มจากหนึ่งเป็นสองเครื่องฮิวอี้ดอกันเนอร์สองเครื่องสปุกกี้ ซี สี่สิบเจ็ด โดยทั้งหมดนี้ standby รอรับคำสั่งอยู่ตลอดเวลาบนน่านฟ้าเหนือสกายไลน์ พอตเตอร์วิหกแดงหนึ่งทำหน้าที่ผู้ตรวจการหน้าทางอากาศปรับการยิงให้ดากอนทั้งสองฐานภายใต้การกำกับของพันตรีโรเจอร์ฉากการยิง marking round ด้วยกระสุนควันขาวสามนัดได้ผลเป็นที่น่าพอใจเมื่อนัดสุดท้ายหล่นลงณใจกลางฐานสกายไลน์พอดิบพอดีหลังจากนั้นจึงเริ่มภารกิจยิงรบกวนต่อเป้าหมายโดยทุกสามสิบวินาทีต้องมีกระสุนระเบิดชนวนไวหนึ่งนัดหล่นลงเสมออาณาบริเวณกว้างยาวขนาดสองสนามฟุตบอลต่อกันตำบลระเบิดเริ่มจากศูนย์กลางค่อยๆขยายออกข้างจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายหน้าหลังจนทั่ว ศูนย์อำนวยการยิงคำนวณหลักฐานยิงด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ทันสมัยประกันความผิดพลาดได้กว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอตเตอร์วิหกแดงสองบินลาดตระเวนเหนือฐานยิงดราก้อนทั้งสองคอยสอดส่องมองหาข้าศึกทั้งระยะใกล้ระยะไกลเพื่อแจ้งเตือนล่วงหน้าและเตรียมมาตรการตอบโต้ได้อย่างทันท่วงที ฮิวอี้ดอกันเนอร์ลอยตัวรออยู่บนความสูงเหนือพอตเตอร์ทั้งสองเช่นเดียวกันกับ ซี สี่สิบเจ็ด สปุกกี้นักบินลาวบินห่างอยู่ตามรอบนอกพร้อมเข้ามาภายในได้ไม่ถึงหนึ่งนาที พันตรีโรเจอร์รับหน้าที่ติดต่อกับชุดปฏิบัติการทางอากาศพันตรีคอลลินรับหน้าที่ควบคุมจังหวะการยิงของปืนใหญ่จ่าดาวเหนือรับหน้าที่สั่งการหน่วยปฏิบัติการทางภาคพื้นดินทั้งสามแยกความถี่วิทยุไปตามภารกิจของตนแล้วบันทึกความเคลื่อนไหวลงบนแผนที่ฉบับของตนเป็นบางครั้งโดยเฉพาะพิกัดที่ตรวจพบเวียดกงที่หน่วยต่างๆรายงานเข้ามา จ่าเสมาอยากรู้อยากถามอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างจากใครก็ได้ถ้าว่างให้คำตอบแต่ก็ยังไม่สบโอกาสกระทั่งจ่าดาวเหนือวางวิทยุแล้วหันมาสนใจกับรายละเอียดบนแผนที่ จ่าดาวเหนือ ไม่ให้คอทั้งสี่ฐานนี่ยิงหาหลักฐานก่อนเหรอ คงไม่ต้องหรอก เราใช้วิธีโอนหลักฐานยิงจากดากอนก็ได้ โอนหลักฐานยิงทำได้เหรอครับ ในเมื่อเราไม่มีชุดงานแผนที่ทำ survey ระหว่างฐานยิงพุตานกับฐานยิงดากอน ไม่มีปัญหา เรื่องนี้วิหกแดงช่วยได้ บนนั้นน่ะเขามีเครื่องมือคำนวณระยะด้วยเลเซอร์แน่นอน แล้วก็รวดเร็ว แม้แต่พิกัดจุดอื่นๆ ตรงไหนก็ได้ในภูมิประเทศเขาจัดการได้ทั้งนั้น โอ้โห อเมริกันนี่พร้อมขนาดนี้เชียวเหรอจ่า ผมไม่อยากรู้มาก่อน เอาล่ะ ผมว่าจ่าเสมาอาจจะไม่รู้เรื่องนะ คือวิทยุไอคอมมือถือของผม ของพุตานแล้วก็ของดากอน เป็นคนละรุ่นกันกับของจ่าเสมาจากกำแพง ของสิงไฟ ของสิงดง รุ่นนี้มีเครื่องส่งสัญญาณแจ้งที่อยู่ตัวเองขึ้นไปหาเรดาร์บนเครื่องบินด้วย พอผมส่งสัญญาณขึ้นไป นักบินจะรู้ทันทีว่าผมอยู่ตรงไหนพิกัดอะไร โดยที่ผมไม่ต้องมาคำนวณมุมทิศ หาระยะให้ยุ่งยากเสียเวลา หรือถ้าเราอยากรู้พิกัดจุดอื่น เราก็ถามจากนักบินได้เหมือนกัน อ๋อ ถ้างั้นฐานยิงพุตานหรือแม้แต่ดากอนก็คงใช้วิธีนี้สิ ใช่ นักบินเขาใช้เลเซอร์ตรวจสอบระยะจากฐานยิงไปยังเป้าหมาย แล้วก็ส่งให้ฐานยิงทราบทั้งระยะ มุมทิศ ความสูง ความผิดพลาดหนึ่งในแสนเลยนะ เครื่องมือเขาละเอียดจริงๆ ยิ่งกว่าสายตาคนธรรมดาแน่ อืม มิน่าเรา นัดแรกถึงลงเป้าได้เลย แบบนี้ก็ยิงจู่โจมสบายเลยนะสิ แน่นอนจ้ะ ต้องอเมริกันเป็นหน่วยยิงเองนะ แต่ถ้าเป็นทหารหน่วยอื่นโดยเฉพาะพวกเราด้วยแล้ว อเมริกันไม่ได้จ่ายเครื่องมือนี้ให้หรอก แม้แต่จ่าเองก็เถอะ มันยังไม่ยอมจ่ายวิทยุแบบรุ่นที่ผมใช้ให้จ่าเลยเห็นไหมเล่า ทำไมล่ะ เครื่องมือรุ่นใหม่เอี่ยม ฝ่ายคอมมิวนิสต์ยังไม่มีใช้ หรือมีแต่ยังไม่เอามาใช้ที่นี่ อเมริกันกลัวเสียความลับถ้าถูกเวียดกงยึด เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้เฉพาะหน่วยหรือภารกิจที่สำคัญจริงๆ แล้วก็ต้องแน่ใจด้วยว่าคนรับไปแล้วสามารถรักษาของได้ แม้แต่ปืนเก็บเสียงมีกล้องเล็งของจ่านี่ด้วยใช่ไหม ใช่แล้วจ่า ปืนรุ่นนี้ก็มีคนใช้อยู่แค่ชุดผม สิบสอง คนกับพันตรีสองคนนี้เท่านั้นแหละมิน่าเราชุดของจ่าถึงทำงานได้ผลทุกครั้งเลย ทีแรกผมฟังยังงงๆเลย อย่างที่ลูกน้องจ่าออกไปตลบหลังไอ้แกวชุดพุตานนั่น เวียดกงแปดคน หมดกระสุนไปเจ็ดนัด อืม เครื่องยิงรังสีนี่ก็แปลกดีนะ ถ้ากองทัพเรามีอย่างนี้ทุกคนนะ ผมว่าเวียดกงไม่กล้าเข้ามาราวีหรอกจริงไหม ไม่แน่ มันอาจจะเข้าหาหนักๆเลยก็ได้ เข้ามาแย่งปืนไงแล้ว อเมริกันถือเป็นความลับสุดยอดแค่ไหนก็แล้วแต่จ่าดาวเหนือไม่สนใจในเมื่อคนไม่รู้และกำลังอยากรู้อยู่เดี๋ยวนี้เป็นทหารไทยเหมือนกันกับตน ความลับเรื่องอาวุธเรื่องภารกิจเล่าสู่กันฟังได้ แต่เรื่องเงินค่าคอมมิชชั่นไม่พูด หาไม่แล้วความตั้งใจในการทำงานของเพื่อนอาจจะท้อถอยเมื่อรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบ คุยกันเพลินๆเสียงพันตรีโรเจอร์ดังขึ้นขัดจังหวะ นอสตาวิหกแดงขอถอนตัวตอนนี้มืดแล้วตรวจการไม่ได้คุณมีอะไรจะสั่งการเขาหรือเปล่าผมไม่มีแต่คิดว่าเมเจอร์คงมีหมายความว่าไงผมไม่เข้าใจ วิหกแดงไม่ได้ทำหน้าที่ตรวจการอย่างเดียวเขาต้องทำหน้าที่เป็นตัวถ่ายทอดวิทยุระหว่างเรากับบก.ด้วยเพราะฉะนั้นเมเจอร์คิดเอาเองว่าสมควรเอาเขาไว้หรือไม่ยังไงโอเคนอสตาถ้างั้นผมให้เขาบินมาหาเราทุกๆต้นชั่วโมงดีไหมถี่ไปเมเจอร์เปลืองน้ำมันเสียค่าสึกหรอค่าชั่วโมงบินค่าล่วงเวลานักบินประหยัดงบประมาณหน่อยดีกว่าเอาเป็นว่าทุกๆต้นสามชั่วโมงก็ได้คุณประชดหรือพูดจริงเนี่ยโอเคเอาตามที่คุณว่ากันแล้วกันส่วนไอ้เจ้านักบินลาว ซี สี่สิบเจ็ด กับฮิวอี้ดอกันเนอร์ผมให้กลับไป standby ที่นาซูทั้งหมดนะเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเพราะวิทยุเราเรียกตรงได้อยู่แล้วดีครับเมเจอร์นี่ก็ถือเป็นการประหยัดอีกทางหนึ่งเหมือนกัน พันตรีโรเจอร์ทำหน้าค้อนนิดๆแต่ดูไม่เหมือนเพราะเป็นค้อนแบบอเมริกันพันตรีคอลินหัวเราะลั่นเกิดอาการขำขันขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน นอสตาคุณนี่มันโจ๊กได้ตลอดเวลาจริงๆนะไม่ได้โจ๊กหรอกเมเจอร์คอลินเมเจอร์มีอะไรอยากบอกผมเหรอครับเห็นทำท่าทางมานานแล้วใช่นอสตาผมกำลังจะบอกคุณเรื่องทหารลาวชุดสิงห์ดงกับ วี ซี ชุดนั้นทำไมเหรอครับยังไม่เรียบร้อยหรือว่าลาวละลายยังไม่เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีใครละลายหรอกนะสิงห์ดงทำตามแผนของคุณทุกอย่างจนสามารถผลักดัน วี ซี ออกจากพื้นที่การรบได้คนของมันสูญเสียจำนวนหนึ่งแต่เรื่องมันกลับไม่จบนะสิ วี ซี ชุดนั้นถอนตัวออกมาทางสกายไลน์ลาวสิงห์ดงสามรวมตัวตามไล่มันไปปรากฏ วี ซี ชุดใหม่กว่าห้าสิบคนดักรออยู่ระดมซัดลาวรวดเดียวถอยหลังไม่มีท่าตายเจ็บอีกหลายเลยเอ้าแล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงทั้งสองฝ่ายยังรบติดพันกันอยู่ต่างฝ่ายต่างยึดที่มั่นปักหลักนิ่งได้เปรียบเสียเปรียบพอๆกัน วี ซี ไม่ถอยลาวก็ไม่ถอยขนาดลาวสองกองร้อยกับ วี ซี แค่ห้าสิบกว่าคนลาวยังเอาชนะไม่ได้เลยเหรอใช่แล้วนอสตาสิงห์ดงสามร้องขอให้คุณไปช่วยตลบหลัง วี ซี ชุดนี้ให้หน่อยคุณจะว่ายังไงเมเจอร์ตอบไปเลยครับว่าเวอร์ไปเวอร์ไปผมก็ตอบเขาไปอย่างนั้นแหละทีนี้ซันไลท์ถามมาว่าสมควรเพิ่มเติมกำลังให้ลาวชุดนี้ไหมถ้าไม่ลาวก็คงแย่แน่ๆก็ไม่ต้องอีกนั่นแหละเมเจอร์ปล่อยให้มันยันกันอยู่อย่างนั้นแหละลาวตายหมดนะนอสตาถ้าเกิด วี ซี เสริมกำลังมาไม่รอดแน่ก็ดีสิครับจะได้เข้าล็อกตามแผนของเราล็อกแผนการอะไรยังไงผมไม่เข้าใจเมเจอร์อย่าลืมสิครับลาวสิงห์ดงสามชุดนี้เป็นชุดเข้าตีลวงไม่มีหน้าที่รบรุกเพื่อยึดเป้าหมายแต่รบลวงเพื่อเบนความสนใจให้ วี ซี มันคิดว่านั่นคือหน่วยกำลังหลักในการยึดสกายไลน์เท่านั้นถ้า วี ซี ทุ่มเทคนไปที่นั่นแสดงมันตกหลุมพรางของเราเมเจอร์อยากเห็น วี ซี ออกจากสกายไลน์ไปช่วยพวกที่กำลังปะทะนั่นไหมล่ะครับโอเค I see แต่ถ้าเราเพิ่มเติมกำลังด้วยแผนลวงจะดูสมเหตุสมผลยิ่งขึ้นนะที่เมเจอร์ว่ามาก็ถูกแต่ผมอยากให้ วี ซี ชนะลาวพวกนี้ทั้งๆที่ไม่มีทางเอาชนะได้ปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังกันอย่างนั้นแหละครับถ้าเราไม่เพิ่มคน วี ซี จะต้องเพิ่มเพราะมันหวังชนะนั่นเท่ากับว่าสร้างสถานการณ์ให้ วี ซี ต้องถอนคนจากจุดต่างๆเร็วขึ้นแต่ถ้าเราเพิ่มคน วี ซี มันอาจจะคิดว่าสู้ไม่ได้มันอาจจะถอนตัวกลับเข้าที่ตั้งในฐานเพื่อวางแนวตั้งรับด่านสุดท้ายแบบเนี้ย วี ซี กลับมาหาเราใช่ไหมเมเจอร์โอเคนอสตาผมกระจ่างแล้วถ้างั้นเราสั่งการให้สิงห์ดงชุดที่เหลือเข้าไปเสริมอีกไม่ดีกว่าเหรอนี่ก็เป็นการเร่งสถานการณ์ให้ วี ซี ใกล้จุดแพ้เร็วขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะยิ่งใกล้แพ้เมื่อไหร่มันยิ่งต้องเร่งถอนคนไปเสริมไปหนุนจริงไหมจริงครับถ้างั้นเมเจอร์สั่งการได้เลยไม่ต้องบอกเบื้องหลังแผนการของเราให้เรารู้นะครับเฮ้ย บอกได้ไงเล่าบอกไม่ได้ถ้าเราบอกให้เรารู้ว่าเราหลอกเราไปรบพวกเรามีหวังเสียผู้ใหญ่แน่ พันตรีคอลลินรับงานไปทำจ่าดาวเหนือกำลังจะหันมาปรึกษาเรื่องบุกขึ้นสกายไลน์กับจ่าเสมาอีกเป็นครั้งสุดท้ายพลันเสียงเรียกวิทยุจากดากอนดังขึ้นเสียก่อน นอสตาจากดากอนหนึ่งเปลี่ยน จากนอสตาส่งข่าวได้เลย วี ซี วี ซี เข้าโจมตี วี ซี ประมาณสามสิบคนโจมตีทางสิบสองนาฬิกาตอนนี้ชุดป้องกันฐานกำลังยิงตรึงอยู่มีทางตรึงอยู่ไหมคิดว่าอยู่นะเพราะแนวรุกของ วี ซี ยังไม่ขยับเขยื้อนไปทางไหนเลยโอเคใช้ปืนใหญ่ยิงเลงตรงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้อันตรายใกล้ฝ่ายเรามากแต่ตอนนี้ชุดป้องกันฐานกำลังใช้คอหกสิบกับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ระดมยิงอย่างหนักอยู่แล้วใช้กระสุนส่องสว่างช่วยหรือเปล่าไม่ได้ใช้เพราะไม่แน่ใจว่า วี ซี จะตรวจการเห็นที่ตั้งปืนใหญ่เราหรือไม่ระยะปะทะตอนนี้ห่างราวๆสามร้อยเมตรเท่านั้น วี ซี อาจใช้ อาร์ พี จี ถล่มเราได้นะทำไมคุณไม่ได้ขุดหลุมฝังปืนใหญ่หรือว่าสร้างบังเกอร์ป้องกันอะไรเหรอไม่ได้สร้างเพราะกะว่าอยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้นนี่ Cheers God damn เพราะพวกคุณขี้เกียจอย่างนี้นี่แล้ว วี ซี มันถึงกล้าบุกเข้าไปปาดคอหอยถึงบนที่นอนได้อย่าลืมสิว่าเพียงก้าวแรกที่คุณเหยียบย่างลงสนามรบคุณมีสิทธิ์ตายทันทีไม่ใช่ว่าต้องรออยู่นานๆถึงจะถูกโจมตีแล้วตอนนี้พวกคุณใช้อะไรเป็นแหล่งกำบัง คนหลบอยู่ในหลุมที่เราขุดกันไว้ส่วนปืนอยู่ในที่โล่งๆไม่มีอะไรกำบังดี very good คุณเตรียมรับการระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ตอนถูก อาร์ พี จี เถอะเดี๋ยวก็รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง มืดๆอย่างนี้ วี ซี คงเล็ง อาร์ พี จี ไม่ถูกหรอกมั้งให้จริงอย่างนั้นเถอะขอให้คุณโชคดีนะดราก้อน